สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกัส BusGoBogus นะครับผมแน่นอนว่าการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกแบบสกินแคร์อะไรต่างๆนานามาก็ตอนนี้เข้าปีที่ 3 ได้แล้วใช่ปะซึ่งเวลาที่กัสจะไปซื้อสกินแคร์มาทำคอนเทนต์ทีเนี่ยนะทุกคนเราก็จะต้องไปในที่ที่แบบรู้ว่าเฮ้ยไปแล้วมันจะได้ของที่มันมีคุณภาพแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งกัสคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะไปที่เดียวกัน นั่นก็คือครีมกวนป้าข้างบ้านนะครับเพราะว่าประหยัดถูกด้วยไม่ใช่นะครับผมเราจะต้องไปกันที่วัตสันนั่นเองแต่ว่าบอกก่อนนะว่าในคลิปนี้เนี่ยวัตสันเขาไม่ได้มาสปอนเซอร์ไม่ได้มาจ่ายเงินให้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเราอยากจะทำขึ้นมาเองนั่นเองนะฮะเพราะว่าคือต้องบอกว่าหลายๆคนเข้าไปในวัตสันทีเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันละลานตามากคือแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ก็น่าใช้เต็มไปหมดแล้วก็แบบไม่รู้จะเลือกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลยจะมาชี้เป้าสกินแคร์ดีๆให้นั่นเองแต่ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวหรือว่าแบบมาแนะนำแบรนด์ที่เขาแบบโด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวสกินแคร์ที่โคตรดีแต่ไม่ดังกันนั่นเอง จะมีอะไรบ้างนะครับกดไลค์วิดีโอนี้ให้กัสนะครับแล้วก็กด subscribe ช่อง BusGoBogus แล้วไปดูกันเลยครับวันนี้เนี่ยครับกัสเตรียมมาทั้งหมด 5 อย่าง 5 ชิ้นด้วยกันนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็มีเยอะกว่านั้นแหละแต่ว่าเราเอามาแบบหลักๆจริงๆเนี่ย5ชิ้นนะครับเรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือตัวนี้ครับทุกคนรู้จักกันหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้นะครับคือ Snowgirl astaxanthin gluta white serum นั่นเองนะครับคือว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ากันขออนุญาตตั้งชื่อว่าเขาเป็นมะเขือเทศขาวใสถูกและดี ยังไงเดี๋ยวมาดูกันคือว่าตัวนี้ตอนที่กัสซื้อทุกคนกัสไปซื้อตอนช่วงที่เขาลดราคาอยู่นะฮะซึ่งตอนที่เขายังไม่ลดราคามันก็ถูกอยู่แล้วเว้ยทุกคนราคาประมาณแบบ100กว่าบาทอะไรเงี้ย100ต้นๆน่ะแต่ว่ายิ่งลดราคาไปอีกก็ยิ่งโคตรถูกไปอีกเพราะว่าการไปซื้อมาในราคาประมาณแบบ70กว่าบาท79บาทอะไรประมาณอย่างนี้เองอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันถูกมากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าอยากรู้อยากลองไงก็เลยแบบว่าซื้อมาใช้เลยนะครับซึ่งตอนที่ใช้เนี่ยแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามันมีความ bright ขึ้นมันมีความขาวมันมีความแบบสว่างกระจ่างสดใสขึ้นจริงๆก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยดังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่ามันดีมากจริงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในตัวนี้เขามีพวกไนยาซินามายที่ช่วยเรื่องความขาวสว่างกระจ่างใสใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของโซเดียมไฮยาลูโรเนตเข้ามาด้วยใช้ตัวนี้ไปปั๊บก็จะช่วยเรื่องความขาวสว่างกระจ่างใสแล้วก็ความชุ่มชื้นบวกกันนั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าตัวนี้ก็แนะนำนะฮะถูกและดีจริงๆตัวต่อมากันเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปกันเร็วมากนะฮะไม่อยากให้วิดีโอมันยาวไปนะฮะตัวนี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังถึงขั้นที่แบบไปถามป้าข้างบ้านว่าตัวนี้คืออะไรแล้วป้าจะสามารถตอบได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นกัก็เลยคิดว่ามันน่าจะยังอยู่ในวิดีโอนี้ได้นั่นก็คือตัวนี้นะครับนี่คือ skinsistar นะครับวิตามิน ซีรีส์ไม่ใช่เซรั่มวิตามินซีรีส์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของ acne หรือว่าเรื่องของสิวนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็ขออนุญาตตั้งชื่อเขาว่าเขาเป็นเซรั่มลดสิวหน้าใสถูกและดีจ้าทุกคน คือว่ายังไงอามาฟังกัน คือตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มลดสิวใช่ปะแต่ในความรู้สึกเราอะตอนที่ใช้อะมันไม่ได้ลดแค่สิวไง แต่ว่ามันทำให้หน้าเรามีความแบบใส มีความแบบกระจ่าง มีความ bright ขึ้นไปด้วยอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้คุณภาพกับราคาเขามันสวนทางกันจริงๆอะเพราะว่าคุณภาพหรือว่าผลลัพธ์ที่เราได้มันแบบไปเยอะมากจริงแต่ว่าราคาเขาแบบแค่ประมาณแบบ 200-300 กว่าบาทอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก็แปะราคาไว้ให้ข้างล่างอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะแต่รู้สึกว่าราคามันแบบถูกมากๆจริงๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าเทียบกับผลลัพธ์ของเขาอะไรเงี้ยเนาะคือใช้แล้วนอกจากสิวมันจะดีขึ้นแล้วสิวใหม่ไม่ค่อยขึ้นแล้วมันยังทำให้หน้าโดยรวมของเรามันดูดีมากขึ้นได้ก็เลยอยากจะแนะนำตัวนี้กันนะจ๊ะ ตัวต่อมากันเลยดีกว่าครับทุกคนตัวที่ 3 แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีการรู้จักบ้างแต่ว่าอีกหลายๆคนก็น่าจะยังไม่รู้จักกันนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยก็เพิ่งจะเข้าไทยมาได้ไม่นานน่าจะประมาณแบบปี 2 ปีที่แล้วนี้เองมั้งนะฮะนั่นก็คือตัวนี้ครับทุกคนนี่เป็นกันแดดของ D Program นั่นเองครับทุกคนขอตั้งชื่อเขาไปเลยว่านี่คือกันแดดกันอุดตันแล้วก็กันผิวพังได้ด้วยโอ้ยังไงมาดูกันคือว่ากันแดดเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆมันสามารถที่จะอุดตันในผิวของเราได้นะทุกคนคือหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะได้จริงๆหรอกันแดดมันเป็นสกินแคร์ไม่ใช่หรอมันจะอุดตันหรือเปล่ามันจะอุดตันจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยพูดในฐานะคนที่ใช้กันแดดมาตั้งแต่อายุ7ขวบนะครับทุกคนบอกได้เลยว่ากันแดดอ่ะมันอุดตันได้จริงๆแล้วก็มีกันแดดอีกหลายแบรนด์ต่อให้แบบเป็นแบรนด์ดังๆก็ยังมีอุดตันได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะจะเป็นเนื้อน้ำนมเนื้อครีมเนื้อนั่นเนื้อนี่นู่นสามารถอุดตันได้ทุกอันนะครับจริงๆมันก็อาจจะขึ้นกับการที่เราล้างหน้าไม่สะอาดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ากันแดดที่มันอุดตันโดยพื้นเดิมของมันอ่ะมันก็มีอยู่แล้วจริงๆซึ่งสำหรับกันแดดตัวนี้ของ D Program ตัวนี้เนี่ยก็ใช้แล้วมาประมาณแบบเดือนกว่าๆแล้วอะไม่มีอุดตันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับรู้สึกว่าแบบประทับใจเขามากจริงๆแล้วก็ที่บอกไปใช่ไหมว่าอันเนี้ยกันแดดกันอุดตันแล้วก็กันผิวพังใช่ปะที่กันผิวพังได้เนี่ยเป็นเพราะว่าอันเนี้ยต้องเกริ่นก่อนว่าเขาเป็นแบบสกินแคร์แบรนด์ลูกของชิเซโดอีกทีหนึ่งซึ่งชิเซโดเนี่ยเหมือนเขาพยายามจะแตกแบรนด์ออกมาเพื่อที่จะทำสกินแคร์ให้คนที่ผิวแพ้ง่ายใช้โดยเฉพาะแล้วก็พยายามผลิตให้มันเหมือนกับเข้ากับสภาพแวดล้อมณปัจจุบันที่แบบมีฝุ่นเยอะมากสภาพแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาก็เลยทำตัว D Program ออกมาเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าส่วนผสมต่างๆนานาเขาโอเคมากจริงๆนะ ต่อมานะครับทุกคนตัวที่ 4 แล้วนะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงวัตสันเนี่ยแน่นอนว่าจะมีอย่างหนึ่งที่เราแบบไม่พูดถึงไม่ได้เด็ดขาด นั่นก็คือในส่วนของที่มาส์กหน้า เพราะว่าที่มาส์กหน้าเนี่ยวัตสันคือแบบโอ้โห เรียงรายมากแม่ คือแบบเยอะมากเป็น 10 10 แบรนด์เลยทีเดียว เมื่อเร็วๆนี้แกเพิ่งได้รับการติดต่อจากแบรนด์ที่กำลังจะพูดถึงนี้เนี่ยนะครับมานะ ซึ่งไม่เคยใช้เขามาก่อนเลยแต่พอใช้แล้วประทับใจมากอะบอกเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือแบรนด์นี้ครับทุกคนนี่คือ Banobagi Jelly Mask ครับทุกคนคือแบบดีมากจริงๆอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมาฟังกัน นี่คือมาสก์ที่กัสขออนุญาตตั้งชื่อว่าเขาเป็นมาสก์ที่โคตรถูกและโคตรดีกัสใช้เนี่ยพอเอาออกมา มันเห็นได้เลยว่าหน้าเรามีความสว่างกระจ่างใสขึ้นจริง ๆ และหน้ามันดีขึ้นจริง ๆ ทุกสูตรเลยนะ ไม่ใช่แค่สูตรที่แบบช่วยเรื่องความขาวอย่างเดียวนะ แต่ว่าทุกสูตรเลยใช้แล้วมันแบบหน้ามันดีขึ้นตามที่เขาเคลมจริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน work มากจริงๆนะฮะ ซึ่งกัสเนี่ยก็ได้ทำรีวิวใน IG เอาไว้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน IG BusGoBogus ได้นะครับผม ซึ่งที่บอกว่าเขาโคตรถูกเนี่ยถามว่าเขาถูกไหมนะฮะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าดูในราคาปกติเขาก็อาจจะไม่ได้ถูกขนาดนั้น เพราะว่าราคาปกติเขาจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 บาทนะแผ่นหนึ่งนะ แต่ว่าเขาชอบลดราคาไงทุกคน แล้วพอลดทีมันก็ลดเยอะมากเหลือแค่แผ่นละประมาณ 44 40 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะกันก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยเป็นมาส์กที่ถูกและดีจริงๆและสำหรับตัวที่ 5 นะทุกคนเราก็ยังคงอยู่ในโซนของที่มาส์กหน้ากันอีก เพราะว่าที่มาส์กหน้าของวัตสันคือมันมีเยอะมากจริงๆใช่ปะซึ่งที่กัสจะเอามาแนะนำอีกอันนึงนะครับก็คืออันนี้ทุกคนนี่คือที่มาส์กหน้าของวัตสันครับคือจะบอกว่าที่มาส์กหน้าของวัตสันเป็นอะไรที่แบบเป็นที่มาส์กแบบดีแบบงงๆอ่ะ ถามว่ายังไงคือว่าตัวกัสเองอ่ะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามีแบรนด์ที่รักอยู่แล้วแบรนด์หนึ่งใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยกัสก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบลองอะไรใหม่ๆบ้าง ก็หาแบบหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างลองในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่มันไปสะดุดอยู่อันนึงเพราะว่าราคาเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าถูกที่สุดในโซนที่มาส์กหน้าแล้วนั่นก็คือตัวนี้เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าราคาเขาจะอยู่แค่ประมาณ 10 กว่าบาทเองอ่ะตอนที่ลดแล้วนะเหลือแค่ประมาณแบบแผ่นละ 15 บาทอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะถ้าเขาไม่ใช่วัตสันน่ะกัจะบอกได้เลยว่ากัจะไม่ลองเด็ดขาดเพราะกลัวหน้าพังแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบรนด์ของวัตสันเองเราก็คิดว่าวัตสันน่ะเขาคงไม่ทำอะไรออกมาให้แบบเสียแบรนด์แล้วก็เสียชื่อตัวเองหรอกถูกปะก็เลยแบบตัดสินใจลองเอามาใช้ดูปรากฏว่าใช้ปั๊บอ่ะมันดีจริงๆเพราะว่าการใช้ปั๊บเนี่ยทุกสูตรนะใช้ปั๊บแล้วมันรู้สึกว่าหน้ามันมีความฉ่ำขึ้นจริงๆหน้ามันมีความอิ่มความแน่นความฟูความฉ่ำน้ำขึ้นจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 อย่างประมาณนี้นะครับก็ลองไปตามๆกันดูได้ก็แล้วกันเนาะใช้อันไหนดีก็กลับมาบอกเล่ากันได้นะจ๊ะแต่ว่านอกจากแบรนด์ที่กัสเอามาพูดในวันนี้แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมีแบรนด์อื่นๆอีกหลายแบรนด์เลยที่กัสแบบไม่เคยลองในวัตสันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกันลองเดินเข้าไปในวัตสันนะทุกคนเห็นว่ามันมีแบรนด์แบบเยอะมากที่เขาแบบเข้ามาใหม่อย่างเช่น COSRX อันเนี้ยก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่น่าลองนะครับแล้วก็มี Real Barrier ที่เขาบอกว่าส่วนผสมมันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบกัสเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าเขาจะทำสกินแคร์นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Makeup Revolution เพราะว่าแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์แบบเครื่องสำอางจ๋าเลยอ่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบสกินแคร์อยู่ด้วยอ่ะนึกออกปะจะมีแบรนด์ที่ชื่อว่า Free Plus ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะอ๋อแล้วก็มีแบรนด์ที่ชื่อว่า Curel Curel เนี่ยเข้ามาประมาณแบบ 5-6 ปีได้แล้วในไทยอ่ะแต่ว่าไม่ค่อยดังเลยอ่ะแต่เพื่อนกัสอ่ะเคยใช้อยู่คนนึงแล้วแบบมันบอกว่าดีมากแบบเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆแล้วก็อีกอันนึงที่กัสคิดว่าอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะเคยลองกันมาบ้างก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Huxley หรือว่า Huxley นี่แหละที่แบบอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเอาออกเสียงผิดก็ขออภัยอีกรอบนึงนะฮะคือว่าเป็นแบรนด์เกาหลีอีกแบรนด์นึงที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าคอนเซ็ปต์แบรนด์เขาคือแบบมินิมอลจริงๆแล้วก็ ตัว Sleeping Mask ก็เลื่องลือมากจริงๆนะครับใครลองแบรนด์ไหนใครลองอะไรแล้ว แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดังอ่ะแต่ว่าแบบมันดีมากอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาบอกเล่ากันใต้คอมเมนต์นี้ได้เอามาป้ายยากันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยแล้วก็อยากให้การรีวิวอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงวันนี้ฝากกดไลค์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็กด subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะเอาสกินแคร์หรือเครื่องสำอางที่แบบดีแต่ไม่ดังของร้านไหนมาฝากกันอีกต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย